สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะ <laughs> เสียงแอดหวานก็จะแหบๆนิดนึงค่ะ โอ้โห อากาศเย็นตอนนี้หิมะตกนะคะ ก็สำหรับ episode นี้นะคะ หวานอยากจะพูดถึงเรื่องราวของท่านฉินซีฮ่องเต้ค่ะ หรือว่าท่านฉินซีหวงนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ให้กำเนิดคำว่าจีนขึ้นมา ถึงแม้ว่าท่านจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว แต่ว่าคำว่าจีนนะคะ ก็ยังเป็นชื่อที่แสดงถึงหนึ่งประเทศที่มีอำนาจมากๆเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนานกว่า 2,000 ปีแล้วล่ะค่ะสำหรับบทความนี้นะคะหวานที่หวานนำมาเล่าก็มาจาก sohu.com นะคะ ซึ่งเป็นฟอรัมประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะในบทความเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้าง เขาเขียนไว้ว่า อย่างที่เราทราบกันดีว่าจีนนั้นประสบกับการปกครองแบบศักดินามามากกว่า 2,000 ปี จนกระทั่งการระบาดของการปฏิวัติชินไห่ที่ได้เปลี่ยนความล้าหลังแล้วก็การสลายตัวไปของระบบศักดินาของจีน แล้วก็ได้นำเอามาซึ่งบรรยากาศใหม่ๆ นี้ในช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมาวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของจีน ก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง อารยธรรมต่างๆ ก็ได้รับการสืบสานสืบทอดอย่างต่อเนื่อง ทางแม้ว่าราชวงศ์จะสิ้นสุดไปแล้ว แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอยู่ในตลอดเวลา และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อคุณนึกถึงราชวงศ์ศักดินา คุณก็จะอดที่จะนึกถึงจักรพรรดิองค์แรกที่สถาปนาราชวงศ์ศักดินาขึ้นมา นั่นก็คือฉินซือหวงนะคะ คือเขาก็ยกย่องท่านจินซีฮ่องเต้ที่รวม 6 แคว้นมาเป็นแผ่นดินเดียวเนี่ยค่ะ ขึ้นมาเป็น จักรพรรดินะคะ องค์แรกที่สถาปนาราชวงศ์ศักดินาขึ้นมา ทีนี้ในอดีตนะคะ การประเมินของฉินซีหวงนั้นก็มีความหลากหลายมาโดยตลอด และเราก็ไม่สามารถปฏิเสธผลงานที่โดดเด่นของเขาที่มีต่อชาติจีนนะคะ ไม่สามารถที่จะเมินเฉยต่อความโหดร้ายอันมากมายของเขาได้ แล้วก็ไม่อาจจะเมินเฉยถึงความสำเร็จของเขาได้ ถ้าฉันถามคุณว่าคุณคิดว่าอะไรคือผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านฉินซือหวงซึ่งได้ทำกับประเทศจีน คุณก็จะบอกว่าเขารวม ใต้หล้าคือรวมโลกเข้าไว้ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมที่ท่านได้ทำไว้ อันนี้ก็คือหวานเล่าไปในตามคำพูดที่ทางบล็อกเกอร์ซึ่งเป็นคนจีนเขาใช้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเรา คำว่าพวกคุณหรืออะไรเงี้ย คือในบทความนี้เขาหมายถึงคนจีนที่เขาเขียนบทความนี้ให้กับคนจีนคนอื่นๆได้อ่านกันนั่นเองนะคะ ผู้เขียนเขาก็เชื่อว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉินซือหวงก็คือการสร้างคำว่าจีนแล้วก็ทำให้จีนนั้นเป็นชื่อที่มีอำนาจมาจนถึงปัจจุบันนี้ ชื่อที่มีอำนาจเหนือกว่าของฉินซีหวงก็คือจีนนั่นเองก็คืออันนี้หมายความว่าแบบฉินซีหวงท่านก็เสียชีวิตท่านก็สวรรคตอะไรไปแล้วแต่ว่าคำว่าจีนมันก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะจากนั้นในบทความก็มีการเล่าเกริ่นไปถึงเรื่องราวในอดีตเล็กน้อยก็ตรงที่ว่าฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงต่อสู้เพื่ออำนาจรัฐสงครามแห่งความโกลาหลแล้วก็สักครู่ผู้คนก็เกิดความไม่มีความสุขแล้วก็มีความตายเกิดขึ้นไปทั่วทุกหย่อมหญ้าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้รัฐฉินก็อาศัยความแข็งแกร่งทางการทหารแล้วก็แข็งแกร่งทางศิลปะการต่อสู้และกลยุทธ์อันสง่างามของกษัตริย์ก็ได้ทำลายฮั่นเจ้าเหวยซูเหยียนและฉีอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยู่ยงคงกระพันสามารถจะรวมอาณาจักรทั้ง6ยุติความโกลาหลแล้วก็สถาปนาราชวงศ์ศักดินาแห่งแรกในประวัติศาสตร์ ผู้ปกครองของรัฐฉิงอิงเจิงก็เปลี่ยนนะคะสถานะของเขากลายเป็น เจ้าแห่งใต้ล่านี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงข้อดีและเอกลักษณ์ของเขาเขาก็สั่งให้รัฐมนตรีได้คิดนะคะแล้วก็เกี่ยวกับ ชื่อคำเรียกตำแหน่งของเขาและต่อมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขานั้นมีบุญอันยิ่งใหญ่กว่าการเป็นฮ่องเต้ปกตินะคะก็เลยใช้คำว่า emperor ขึ้นมานั่นเองก็คือคำว่าจักรพรรดิแล้วก็คำนี้เองนะคะก็เป็น ตำแหน่งที่พิเศษของเขาขึ้นมาอีกค่ะ นอกเหนือจากการจำกัดความของคำว่า emperor นะคะหรือจักรพรรดิขึ้นมาแล้วเขาก็ยังรวมคำว่าจีนเนี่ยมาเป็นคำเดี่ยวๆคำหนึ่งซึ่งแสดงถึงดินแดนของจีนที่รวมกันมาทั้งหมดนะคะ6แคว้นเนี่ยรวมกันมาแล้วเหลือแค่คำเดียวคือคำว่าจีนซึ่งจากช่วงเวลานี้เองที่คำว่าจีนก็ถูกใช้โดยจักรพรรดิที่สืบทอดกันมาและแม้ว่าสังคมศักดินาจะถูกโค่นล้มไปแต่ว่าคำนี้ก็ยังถูกนำมาใช้จนถึงปัจจุบันนี้ที่มาของคำว่าจีนจากข้อมูลข้างต้นเราสามารถรู้ได้ว่าตั้งนานมาแล้วก่อนที่ฉินซือหวงจะรวมทั้ง6แคว้นเข้ามาด้วยกันเนี่ยมันก็มีคำว่าจีนอยู่แล้วซึ่งฉินซือหวงก็เพิ่งรวมพวกเขามาเป็นคำคำนี้ก็คือเอาคำเนี้ยมาใช้การปรากฏตัวครั้งแรกของคำว่าจีนในแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์จีนนั้นสามารถสืบย้อนไปถึงช่วงเวลาของจักรพรรดิ3องค์นะคะแล้วก็จักรพรรดิ5องค์ในเวลานั้นคำว่าจงหมายถึงพื้นที่เหอหรัวของที่ราบภาคกลางโดยเฉพาะตัวละครฮั่วหรือว่าฮวานะคะก็หมายถึงบุคคลชื่อว่าฮั่วซู สิ่งที่ทุกคนเห็นนะคะก็จะมีคำถามว่าใครเหรอฮั่วซูซูคำนี้นะคะออกเสียงถ้าคนที่เขาเก่งจีนน่าจะออกว่าสุยมากกว่าเพราะว่ามันเป็นตัว X ตัว U นะคะฮั่วซู <laughs> เราอ่านแบบอังกฤษเนาะเอาละค่ะสำหรับท่านนี้นะคะสามารถที่จะแบบเป็นตัวแทนของคำคำเดียวได้ในความเป็นจริงนั้นก็คือเขาคนนี้ฮั่วซูเนี่ยเป็นแม่ ของเทพเจ้าแห่งการสร้างค่ะก็คือเป็นแม่ของฟู่ซือแล้วก็หนีวาในตำนานโบราณนั่นเองนี่ก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระของผู้เขียนในหนังสือจักรพรรดิหลี่จือซึ่งเรื่องราวของฮั่วซูนี้ก็ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดตามตำนานก็เล่าว่าฮั่วซูเป็นผู้นำที่โดดเด่นของชนเผ่าโบราณกาลภายใต้การนำของนางเนี่ยผู้คนก็เรียนรู้ที่จะอยู่รอดด้วยการล่าสัตว์แล้วก็การเดินป่านะคะเป็นนายพรานอะไรแบบนี้ค่ะนอกจากนี้ผู้นำที่ยอดเยี่ยมคนนี้ก็ยังให้กำเนิดลูกที่โดดเด่น2คนก็คือนีวาแล้วก็ฟูซือนั่นเอง ก็ง่ายๆนะคะมีลูกตามตำนานคือมีลูกเป็นเทพเจ้าทั้งคู่เลยค่ะจากนั้นนะคะทุกคนก็จะได้ยินเรื่องราวของท่านนีวาหรือหนูวามามากมายว่าสร้างมนุษย์บ้างนะคะมีจักรพรรดิเหลืองที่มีชื่อเสียงเหยียนตี้ในประวัติศาสตร์ก็ถูกสร้างขึ้นโดยนีวาในฐานะของแม่นะคะก็ได้รับการพิจารณาคือยกย่องจากคนโบราณว่าเป็นบรรพบุรุษของมนุษยชาติมาเลยทีเดียวค่ะตอนนี้นะคะฉันก็คือบล็อกเกอร์ที่เขียนข้อความนี้นะคะเขาก็เชื่อว่าทุกคนนะเข้าใจแล้วว่าในสมัยโบราณจีนเนี่ยเป็นแนวความคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคือ1คือ แสดงถึงสถานที่ที่ผู้คนอาศัยอยู่ในสมัยโบราณแล้วก็อีกหนึ่งก็แสดงถึงต้นกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์นะคะเอาละค่ะสำหรับจุดกำเนิดที่มาของจีนนะคะตามหลักการแรกที่เขาเสนอมาในข้อมูลนี้ก็คือ1มาจากสถานที่ที่คนในสมัยโบราณอาศัยอยู่นะคะแล้วก็2มาจากต้นกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์ค่ะเอาละค่ะต่อมานะคะ ข้อมูลต่อไปก็คืออีกที่มาหนึ่งของคำว่าจีนก็มีอีกคำพูดแล้วก็ตำนานในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับที่มาของคำว่าจีนค่ะก็เปรียบเทียบกับบทสรุปของท่านฉินซีหวงนี่แหละค่ะเกี่ยวกับการรวบรวมกิจการของคำว่าจีนมาในเวอร์ชันที่มีความเขาบอกว่าซับซ้อนลึกลับกว่านะคะเอาล่ะค่ะเริ่มจากที่ในเป่าจื้อนะคะเป่าจื้อในปัจจุบันมีสถานที่ที่เรียกว่าภูเขาเทียนไทเทียนไทแห่งนี้ตามตำนานก็เล่าว่าเหนือภูเขาเทียนไทเนี่ยมียอดเขาแปลกๆที่เรียกว่ายอดเขาเทียนจูหรือว่าเทียนจูนะคะก็ทำไมถึงเรียกว่าอันนี้ล่ะเพราะว่าเหนือยอดเขานะคะเหนือยอดขึ้นไปเนี่ยก็มีหลังคาดอกบัวที่สามารถจะเปลี่ยนฉากที่งดงามต่างๆตามแสงแล้วก็เงาของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกค่ะเนื่องจากความไม่ชอบมาพากล ของที่นี่นะคะความลึกลับของที่นี่ผู้คนก็เลยเรียกมันว่าซานเหวยเซิงฉีหัวนะคะหรือถ้าใช้ดิกชันนารีแปลแล้วมันก็ <laughs> ตลกมากเลยมันแปลว่าดอกไม้สามรสนะคะซานเหวยเซิงฉีหัวไม่น่าจะใช่อะค่ะ <laughs> ไม่น่าจะใช่คำแปลนี้เราก็เรียกทับศัพท์ไปนะคะซานเหวยเฉิงฉีหัวตามตำนานก็เล่าว่าในเวลานั้นนะคะจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็ได้ตั้งกฎเอาไว้ว่าถ้าใครที่สามารถสร้างบันไดสวรรค์ได้ในชั่วข้ามคืนเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้ทะเลที่ไร้ขอบแดนนี้ปลูกดอกบัวได้บนยอดเขานี้นะคะก็จะทำให้คนคนนั้นเป็นจักรพรรดิของโลกค่ะทีนี้ทางด้านจักรพรรดิเหยียนนะคะก็ไม่กลัวความยากลำบากแล้วก็อันตรายเลยหลังจากที่ แบบใช้ความพยายามมามากมายนะคะเขาก็คิดหาวิธีได้โดยการสร้างยอดเขาเทียนจูนี่แหละค่ะแล้วก็สร้างโดมนะคะตรงบนยอดเขาเป็นดอกบัวที่เต็มไปด้วยฉากมหัศจรรย์มากมายในชั่วข้ามคืนนั่นเองดังนั้นค่ะทางด้านจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็จึงนะคะสถาปนาให้เขานั้นเป็นจักรพรรดิ แห่งโลกมนุษย์แล้วมันก็เป็นเพราะว่าจักรพรรดิเหยียนที่คนโบราณเรียนรู้ที่จะรักษาตัวเองด้วยยาภายใต้ความประสงค์ของเขานั้นนะคะก็เรียนรู้ที่จะทำการผลิตด้วยมือของคุณเองทำให้ง่ายต่อการปลูกข้าวก็คือเหมือนกับว่านำสิ่งต่างๆมาสู่โลกมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอาหารการกินนะคะแล้วก็เรื่องราวของสัตว์อะไรต่างๆที่เป็นการเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะก็เป็นตำนานเล่ากันมานะคะก็คือสิ่งต่างๆที่มันจำเป็นในชีวิตประจำวันของมนุษย์เนี่ยแหละค่ะท่านจักรพรรดินี่นะคะก็เป็นคนที่มาเหมือนกับว่าสั่งสอนดลบันดาลให้มันเกิดขึ้นนะคะตามตำนานก็ยังเล่าอีกว่าท่านจักรพรรดิเหยียนท่านนี้ก็โอ้โหกินหญ้าพิษโดยบังเอิญไปค่ะเมื่อเขาได้ลิ้มรสของหญ้าสีขาวใต้ยอดเขาเทียนจูนะคะจากนั้นค่ะโอ้ยจักรพรรดิเสียชีวิตด้วยพิษนะคะตามตำนานนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงเขาค่ะผู้คนก็เลยเรียกนะคะที่นี่ว่ายอดเขาเนี่ยเป็นเทียนไทยนั่นเองค่ะและคำว่าจงหัวก็มาจากที่นี่แหละนะคะก็นี่ก็เป็นแบบเรื่องราวที่คนใช้คำว่าจงอะค่ะจงก็คือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะมาเป็น เหมือนที่เราเรียกคนจีนเนาะจงกัวจงกัวทีนี้ค่ะโบราณนะคะคนโบราณเขาก็เชื่อมโยงกันอีกนะคะอย่างเหยียนตี้ก็เป็นบรรพบุรุษของคนในตำนานจีนเช่นเดียวกันก็กลายเป็นคำพ้องเสียงของความหมายของคำว่าประเทศจีนค่ะก็ความหมายอื่นของคำว่าจงหัวนะคะที่ได้ข้อมูลจากในบทความนี้ก็ยังเขียนอีกว่าเนี่ยสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือว่าคำว่าจีนนะมีความหมายทางดาราศาสตร์เช่นกันในหนังสือดาราศาสตร์โบราณนั้นดาวกลางวังนะคะกลางวังค่ะก็ได้บันทึกความหมายของทางดาราศาสตร์ของจีนเอาไว้ดวงดาวที่2คือระยะที่2ทิศเหนือประตูทางด้านตะวันออกของจีนซึ่งก็หมายความว่าในบรรดาดาว4ดวงของทางด้านตะวันออกเนี่ยดวงดาวดวงที่2ชื่อดวงดาวที่2ที่ตั้งอยู่ประตูทางด้านตะวันออกของจีนนะคะก็เป็นตัวแทนของคำนี้ทีนี้ในราชวงศ์เหวยแล้วก็จิ้นนะคะก็แบ่งแยกจงหัวค่ะหมายถึงผู้คนในที่ราบภาคกลางเท่านั้นยกเว้นชนกลุ่มน้อยนอกเซอร์เบียไปนะคะก็จะใช้ คำอื่นคือในเวลานั้นใช้คำว่าจีน ซึ่งคำว่าจีนก็ยังถูกใช้อย่างจงใจเพื่อแยกความแตกต่างระหว่างชาวที่ราบภาคกลางแล้วก็ชนกลุ่มน้อยอยู่นะคะ การเปลี่ยนคำก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดค่ะ เขาก็อธิบายมาในนี้ จากนั้นในศตวรรษที่ 21 ก็คือในช่วงของปัจจุบันนี้วันนี้นะคะ ความหมายของคำว่าจีนก็ได้ขยายตัวขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญค่ะ พวกเขาจะใช้เพื่ออ้างถึงทุกคนที่มีสายเลือดจีนในร่างกายของพวกเขา ไม่ว่าตอนนี้พวกเขาจะอยู่ในดินแดนของจีน หรืออยู่ห่างไกลในต่างประเทศ ตราบใดที่พวกเขารู้สึกนะคะ เป็นเจ้าของชาติ และคิดว่าตัวเองเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวของจีนเนี่ยเขาก็จะเป็นชาวจีน และคำว่าจีนก็ได้กลายเป็นเป้าหมาย แล้วก็แรงผลักดันที่เราทุกคนมุ่งมั่นที่จะทำให้จีนนั้นก้าวหน้าไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับบทส่งท้ายของบทความที่หวานนำมาจากโซฮูนี้นะคะ ผู้เขียนเขาเขียนว่าเนี่ยฉันเชื่อว่าลูกหลานของเยี่ยนหวง ทุกคนจะกระตุ้นความภาคภูมิใจแล้วก็ความ ภูมิหลังที่มาได้อย่างที่ไม่สามารถจะอธิบายมาได้จากก้นบึ้งของหัวใจของพวกเขาเมื่อพวกเขาเนี่ย ใช้คำว่าจีนคือพวกเขาเป็นคนจีนนะคะคำว่าจีนเนี่ยจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง แล้วก็แสดงถึงความแข็งแกร่งที่ครอบคลุมของจีนไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ แล้วก็การปรับปรุงสถานะระหว่างประเทศที่สำคัญเนี่ยคำว่าจีนไม่เพียงแต่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในดินแดนของพวกเราเองก็คือในดินแดนของประเทศจีนเท่านั้น แต่ก็ยังแพร่กระจายไปทั่วโลก ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทุกคนมีหัวใจรักชาติ และความรู้สึกแบบจีน แม้ว่าเราอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่คำว่าจีนก็ได้เชื่อมโยงหัวใจของเราเข้าไว้ด้วยกัน โอ้โห <laughs> เป็นบทความที่เป็นความสร้างสรรค์ปลุกเลือดความรักชาติจริงๆเลยนะคะ จีนคือหนึ่งเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ถึงสโลแกนเก๋ๆของเขานะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่หวานก็อ่านแล้วก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ส่วนท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้ หรือว่าอาจจะเห็นแตกต่างไปจากนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเพียงแค่บทความที่หวานไปเจอมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะคะ คนจีนเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของคนจีนของเขาว่าอย่างไรบ้างก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ